เจริญพรสวัสดีทุกท่านวันนี้พระสุพจน์ ธรรมะกับพระธุดงค์มาอาศัย เดินจงกรม จะพูดธรรมะสักเล็กน้อยเรื่องของสมถะและวิปัสสนา ว่ามีความต่างกันอย่างไร สมถะก็คือการประพฤติปฏิบัติทางจิตนั่นเองแต่ว่าวิปัสสนาก็คือการประพฤติปฏิบัติทั้งทางจิตและทางกาย เพราะว่าสมถะนั่นก็คือการ ที่จะประพฤติปฏิบัติทางจิตเนี่ยเพื่อให้ ละในเรื่องของจิตที่มีความโลภ กับความโกรธพูดง่ายๆ แต่ว่าทางกาย ทางวิปัสสนานี่หมายความว่า ประพฤติปฏิบัติทางกายด้วยแล้วก็ทางจิตให้มีปัญญาด้วย โดยการที่ มันก็จะคล้ายๆกันแต่ว่ามันแตกต่างกันตรงที่ว่าการประพฤติปฏิบัติให้เกิด ทางจิตเนี่ยก็คือเพื่อที่จะลดในเรื่องของ นิวรณ์ห้าคือให้ได้ฌานนั่นเอง การที่จะประสบผลสำเร็จก็คือจะต้องได้ ฌานสี่อรูปฌานสี่อันนี้ถึงจะดับในเรื่องของสักกายทิฏฐิได้ก็คือ สามารถที่จะพ้นจาก จิตที่ไปยึดมั่นในเรื่องของราคะ โทสะได้ ส่วนการประพฤติปฏิบัติทางวิปัสสนาก็หมายความว่า ไม่ยากขนาดนั้นคือเหมือนกับว่า อุบาสกอุบาสิกาก็สามารถทำได้เช่น เป็นผู้ให้ทานแล้วก็รักษาศีลห้า แล้วก็เจริญภาวนาพุทโธธัมโมสังโฆหรือว่าระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อันนี้ก็สามารถที่จะ ทำให้ หลุดพ้นจาก จิตที่มีราคะโทสะและโมหะได้นั่นเอง การเปรียบเทียบธรรมก็มีอย่างนี้ก็คือสมถะและวิปัสสนาก็เป็นอย่างนี้ วันนี้ก็นำเอาธรรมะเล็กๆน้อยๆ มาเป็นการบ้านให้คิด เราจะเอาแบบไหน ฝึกจิตหรือว่าเอาวิปัสสนาถ้าเอาวิปัสสนาไม่ยากขนาดนั้นทำตามที่พระสุพจน์ แนะนำกันแล้วกันเจริญพร